สวัสดีครับ วันนี้มาโซโลอาร์คเลยละกัน ลูกรัก FallDy นะ เรียกว่าเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ผมชอบเล่นมากที่สุดเลยครับผม ไป สำหรับโซโลอาร์คนะครับ Emblem เนี่ยผมแนะนำว่ามือใหม่นะ ใส่6ส้ม 6 ขาว รีบ Attack เต็มที่เลย ส่วนทางด้านของ Battle Item เนี่ย ผมแนะนำว่า Full Heal เป็นหลักเลยครับ แบบว่าความที่มันมี Mobility สูงอยู่แล้ว Eject Button อาจไม่จำเป็นอาจนะ แต่นี้ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับสไตล์คนเล่นครับ แต่ว่า ผมมองว่า Full Heal เนี่ยจะส่งผลกับตัว Zoroark มากที่สุดครับผมสำหรับ Heal Item เนี่ยผมแนะนำว่าเป็น 3 ชิ้นนี้นะครับ เรียกว่าเป็น Attack Weight Weakness Policy แล้วก็ Focus Band สำหรับมือใหม่นะครับ ผมแนะนำว่าล็อก 3 ชิ้นนี้สำหรับทั้ง 2 สาย ถือว่าโอเคเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดู combo ในเกมกันครับ Passive Skill นะครับ Illusion นะ มันก็แค่แปลงร่างบางคนจะมองเออมันก็แค่แปลงร่างใช่ไหม แต่จริงๆ มันเป็นมากกว่านั้นครับ ทุกคนสังเกตระยะเวลาสั้นๆ มันขึ้นคำว่า Invincible นะครับ Invincible คืออมตะ สิ่งที่สถานะอมตะทำได้ก็คือลบสถานะผิดปกติทุกอย่างตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลย เราติด slow อยู่เราติดอะไรอยู่ถ้ากดปั๊บเราจะหายจากสถานะผิดปกตินั้นทันที แล้วถ้าเราใช้ Invincible แบบคุ้มๆนะครับ เราจะสามารถหลบ damage ได้แบบนี้เลยสำหรับโซโรอาร์คนะครับ มันจะเก่งจริงๆเนี่ยตอนเลเวล5นะ ก็คือพัฒนาร่างเป็นโซโรอาร์คแล้ว ผมจะขอเริ่มจาก Night Slash ก่อนเลยครับ Night Slash เนี่ยมันจะ ทำความเข้าใจก่อน เมื่อกดมันจะพุ่งนะครับ เมื่อกดแล้วเราก็กดเคลื่อนที่มันจะพุ่งหนึ่งครั้งนั่นเอง หลังจากพุ่งหนึ่งครั้งครับ เราจะสามารถชาร์จโจมตีได้หนึ่งทีแบบนี้ ถ้าเราโจมตีโดนเราจะพุ่งต่อได้ครับ ทำความเข้าใจค่อยๆไปนะ เพราะว่าค่อนข้างจะ สำหรับมือใหม่อาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่ง ถ้าโจมตีโดนนะครับ พุ่งต่อได้ ถ้าพุ่งโดนแต่โจมตีไม่โดนนะครับ พุ่ง อันนี้พุ่งโดนตีโดน แต่อันนี้พุ่งโดนตีไม่โดน พุ่งต่อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตีให้โดน ต่อให้พุ่งไม่โดนแต่ตีโดนเนี่ยเราก็พุ่งต่อได้แบบเนี้ยเห็นไหม นั่นแหละครับ พอพุ่งครบ 6 ครั้งจะเป็นการลอยขึ้นฟ้าแล้วก็ทำ damage ลงมาแบบวงกว้าง รวมถึงมันจะฟื้นฟูเลือดด้วย ทีเนี้ยนะครับมันจะมีเทคนิคเพิ่มเติม ถ้าเราพุ่งแล้วตีไม่โดนนะครับ เราจะสามารถใช้ skill แรกไม่ว่าจะเป็น slash ในขั้นแรก หรือว่าจะเป็น cut หรือ shadow claw เนี่ยเราสามารถใช้เพื่อให้โดนศัตรู ถ้าใช้โดนศัตรูได้เราจะสามารถพุ่งต่อได้นั่นเองครับ ดูนะ สมมุติว่าตีไม่โดนเดี๋ยวผมจะพยายามตีไม่โดนก่อนอ่ะตีไม่โดน slash เห็นไหม นั่นแหละครับ ก็คือเราตีไม่โดนนะ แต่ว่าเราใช้ slash โดนนะครับ อันนี้เดี๋ยว ปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหม สำหรับคนที่เล่น Night Slash ครับ ต้องมีสมาธิสูงมากจริงๆ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากในการเล่นเหมือนกัน ก็ลองฝึกกันดูครับ เนาะสำหรับ Night Slash แต่ว่าโดยส่วนตัวผมมองว่ามันเล่นยาก ส่วนอีกท่าหนึ่งจะเป็น Shadow Claw หรือว่าจะเป็น Cut อันนี้แล้วแต่เลยครับ Cut จะเป็น skill ที่ฟาดผ่านแล้วดูดเลือดครับ ส่วนอีกท่าหนึ่งจะเป็น Shadow Claw หรือก็คือถ้าใช้โดนศัตรูโดนในตรงวงด้านหลังนะครับ มันจะเป็นการงัดขึ้นฟ้านั่นเอง แต่ว่าถ้าใช้ไม่โดนจะเป็นการทำ damage เฉยๆครับ damage เท่ากันแค่มีงัดหรือไม่งัดเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Shadow Claw กับ Cut ก็ประมาณนี้ อีกสายหนึ่งคือ Fiend Attack สำหรับ Fiend Attack เนี่ยทำความเข้าใจก่อน ทุกครั้งที่เราพุ่งนะครับ มันจะวาง mark ตำแหน่งเดิมเอาไว้ เราสามารถกดอีกครั้ง เพื่อทำการสลับตำแหน่งระหว่างจุดที่แล้วกับจุดปัจจุบันนั่นเอง มันจะเป็นการสลับไปมาครับผมนะเห็นไหม ทีนี้เมื่อเราพุ่งผ่านศัตรูครบ 4 ครั้งนะครับ มันจะเป็นขั้นพิเศษ Fiend Attack ขั้นนี้จะเป็นการกระโดดใส่ศัตรูแล้วทำ damage ค่อนข้างแรง ทีนี้สำหรับ Fiend Attack อ่ะมันถ้าพุ่งไปพุ่งกลับเฉยๆอ่ะศัตรูก็หนีง่ายใช่ไหมทีเนี้ยมันจะสามารถ combo ได้ด้วยการจ่าย skill Cut หรือว่าจะเป็น Shadow Claw หรือ Slash ก็ได้ครับท่าแรกเนี่ยจะเป็นท่าไหนก็ได้นะ มันจะเปรียบเสมือนว่าเป็นการ Fiend Attack แบบเลือกทิศทางได้แบบนี้เลยนะสังเกตไหม Fiend Attack เนี่ยเราเลือกได้แค่กับจุดเก่านะครับ แต่ถ้าเราใช้ท่าเนี่ยมันสามารถที่จะโยกทิศทางได้นั่นเอง แต่ว่าข้อควรระวังครับ ทุกครั้งที่เราใช้ Fiend Attack จะสังเกตว่าระยะเวลามันลดลง ถ้าระยะเวลามันหมดอ่ะ จะถือว่าเรารำไม่ติดแล้วต้องรอ cooldown ใหม่ แล้วก็ถ้าเรา Fiend Attack โดนศัตรูครับ ระยะเวลามันจะ reset ใช่ไหมครับแบบนี้จะสังเกตว่าเวลามัน reset นะ แต่ว่านะครับถ้าเราใช้ skill แรกนะครับ skill แรกก็คือสมมุติเป็นท่า Cut นะ ถ้าเราใช้ skill แรกนะครับ ต่อให้โดนศัตรูนะ แล้วได้ stack เพิ่ม แต่ cooldown ยังวิ่งต่อนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ Fiend Attack แล้วต่อด้วยท่าธรรมดา ต้องรีบกด Fiend Attack ซ้ำอีกทีให้ไวที่สุดครับ แบบว่าอย่าแต่อย่างน้อยก็ต้องโดนนะ เพื่อที่เราจะได้รำต่อได้นั่นเอง บางครั้งแบบเราอาจจะยื้อ ชอบยื้อไงบางทีแบบตาม step บางทีชอบยื้อแล้วยื้อไปยื้อมาอ้าวท่าแรกต่อ combo ต่อปั๊บอ้าวหมดเวลาซวยเลยแบบนี้นั่นเองครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทางด้านของ Fiend Attack มาต่อที่ Unite ครับ Unite เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งท่าที่ค่อนข้างจะ ใช้ง่ายก็คือกดปั๊บระเบิดพลัง แล้วก็ได้สถานะ unstoppable ในการระเบิดพลังมันก็ แค่นี้เลย วิธีใช้ก็แค่ หาจุดระเบิดพลังดีๆ แค่นั้นเลย <laughs> ใช้ยังไงก็ได้คือเน้นโดนศัตรูหลาย ๆ ตัวก็พอ เราจะอาจจะแบบพุ่งเข้าไปปั๊บแล้วระเบิดพลังก่อนแล้วค่อยเริ่มรำก็ได้ ประมาณเนี้ยแบบแล้วแต่เลยครับ คือ Unite ของ Zoroark เอาจริง ๆ เป็นหนึ่งใน Unite ที่ใช้ง่ายครับ อันนี้ผมเสริมให้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ Zoroark สาย Fiend Attack เนี่ย มันจะมีสายผสม ซึ่งเป็นสาย Fiend Attack กับสาย Shadow Claw ซึ่งผมมองว่าสายผสมเนี่ย เรียกว่ายืดหยุ่นที่สุดแล้วก็เล่นง่ายที่สุดสำหรับ Zoroark ครับ วิธีการ combo ก็ง่ายๆครับ ก็อาจจะเป็นการงัดพุ่ง งัด ถอยงัดแล้วก็นี่ โดยส่วนตัวนะสำหรับมือใหม่นะครับ เริ่มต้นจากการทำ combo นี้ให้ชินก่อน แล้วก็ เรียกว่า เอา combo เนี่ยไปใช้จริงในการเล่นนะครับ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์มาก ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Zoroark เป็นหนึ่งในตัวที่ผมบอกตามตรงว่าเล่นยากมาก โดยส่วนตัวผมแนะนำว่าใครที่จะเล่นครับ ลองไปฝึกทำความเข้าใจ skill แบบให้ตัวเองมั่นใจก่อน ก่อนที่จะเอาไปลงเล่นในสนาม rank หรืออะไรก็ว่าไปนะครับผม ส่วนสายที่ผมแนะนำก็แนะนำว่าเป็น Fleet Attack เป็นหลักแล้วกัน เพราะ Fleet Attack อ่ะมันมีอัตราการสำเร็จในการรำ combo สูงกว่า Night Slash อ่ะเอาจริงๆไม่แย่ครับ แต่ว่ามันโดนขัดง่าย แล้วก็โอกาสที่เราจะเล่นพลาดเองสูงด้วยเนาะแต่ว่าถามว่ามันดีไหมผมบอกเลยว่ามันดีนะ มันดีมากเลยสำหรับ Night Slash ครับผมสำหรับตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ